สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวโปรแกรม ที่จะทำให้โปรแกรม Zoom นะครับกลายเป็น แอปพลิเคชันที่สามารถตอบสนองไปถึงผู้เรียนได้อย่างง่ายดายมากๆเลย หรือทำให้มันเป็น Virtual Event หรือ Virtual Classroom ได้นะฮะในการเรียนการสอนและสามารถที่จะจัดการสอบได้ในลักษณะที่ มองเห็นได้ถึงตัวผู้เรียนได้อย่างชัดเจนนะฮะก็คือวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะฮะเปิดนะครับหน้าจอของผู้เรียน นะครับคล้ายๆการ share screen แต่ผู้เรียนนั้นไม่จำเป็นต้องกด share screen โดยปกติถ้าโปรแกรม Zoom จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ การเปิดหน้าจอขึ้นมาสามารถทำการสนทนาได้นะครับแต่ทีนี้นะครับด้วยลักษณะที่ท่านผู้ชมกำลังมองอยู่ตรงนี้นะฮะ มันเป็นเพียงแค่การพูดคุยสนทนาเป็นการแค่ meeting แต่ถ้าเราจะพูดถึง Virtual Classroom หรือว่า Virtual Event ที่มันสามารถที่จะมองเห็นได้รอบด้านนะฮะหรือสัมผัสได้มากที่สุดเหมือนเราอยู่ในห้องเรียนจริงๆนะฮะ ตรงนี้นะฮะผมจึงอยากนำเสนอวิธีการที่จะปรับเปลี่ยนทำให้ Zoom Application สามารถมองเห็น Desktop ผู้เรียนได้ ใช่ Desktop ผู้เรียน นะครับแล้วก็วิดีโอของผู้เรียนด้วยนะฮะหรือตัวเว็บแคมนั่นเองนะครับวิธีการง่ายนิดเดียวฮะเราใช้ตัวโปรแกรมเข้ามาช่วยเป็นโปรแกรม เบื้องหลังในการทำงานนะฮะหรือเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้าง Virtual Camera และคุณสมบัติของมันทำได้อีกหลายอย่างมากๆเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการนะฮะออกแบบสร้างสรรค์นะฮะสถานีโทรทัศน์แล้วก็สามารถ stream ถ่ายทอดสดรวมไปถึงแม้กระทั่งการอัดบันทึกหน้าจอนั่นก็คือโปรแกรม OBS Studio นะฮะ OBS Studio นั้นเป็นโปรแกรมที่เรียกได้ว่า นะฮะ มหาศาลด้วยคุณสมบัติ นะครับและเราก็สามารถที่จะนะฮะเข้าไปทำการ ติดตั้งและดาวน์โหลดได้ง่ายๆเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นให้จนไปถึงวิธีการสร้างห้องเรียนออนไลน์ Virtual Classroom กันนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวพบกันให้ทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมได้ที่ obsproject.com